รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายประดิษฐ์ จัดโสภา ผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งธาตุท่าลี่ดอนกลางสามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 โดยปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษาตามมาตรฐานตำแหน่งที่สอดคล้องกับนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในปีงบประมาณ 2566 ใน 4 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านความปลอดภัย 2. ด้านโอกาสทางการศึกษา 3. ด้านคุณภาพทางการศึกษา และ 4. ด้านประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ ต่อยอดคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็น วิถีอนาคต วิถีคุณภาพ รวมถึงได้ขับเคลื่อนนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 ได้แก่ วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ใช้พื้นที่เป็นฐาน ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม โดยผ่านโครงการคลินิก 3R ห้องเรียนคุณภาพ การพัฒนาศักยภาพครูในการจัดการเรียนการสอน Active Learning ชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ PLC เป็นต้น ทั้งนี้การบริหารงานจะต้องมีการบูรณาการทั้ง 5 ด้านให้เชื่อมโยงและสอดคล้องกัน ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนจัดทำหลักสูตรที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ตามความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครอง ชุมชน พลิกโฉมบทบาทครูให้เป็นโค้ชหรืออำนวยการสอน โดยส่งเสริมศักยภาพครูในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน Active Learning รวมถึงนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกคิด ลงมือปฏิบัติ และพัฒนาทักษะการสื่อสาร หรือการนำเสนอผลงาน โรงเรียนมีการนิเทศการจัดการเรียนรู้ของคณะครูอย่างเป็นระบบ ด้วยการนิเทศการสอนในรูปแบบ PLC ทำให้ครูเกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีของบุคลากร ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ทั้งในด้านบริหารงานวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารงบประมาณ และด้านบริหารงานทั่วไปของสถานศึกษา ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มศักยภาพ โดยเน้นการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศอื่น และทักษะในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลโดยวิธีต่างๆ อย่างเหมาะสม การจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยการจัดตั้งสภานักเรียนเพื่อปลูกฝังทัศนคติ ค่านิยม ความเป็นประชาธิปไตย และโรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือ เพิ่มโอกาส ความเสมอภาค ในการเข้าถึงการศึกษาอย่างมีคุณภาพ และเท่าเทียมกัน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม โรงเรียนได้กำหนดนโยบาย แผน กลยุทธ์ ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุก ในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนนำนโยบายแผน กลยุทธ์ ในการพัฒนาสถานศึกษา ไปปฏิบัติได้แก่ การดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดภัย เพื่อให้ผู้เรียน ครูและบุคลากร ตลอดถึงผู้ปกครอง ผู้มาติดต่อราชการ มีความรู้ความเข้าใจ รักษาความปลอดภัยในโรงเรียน การดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อให้ความรู้เรื่องยาเสพติดแก่นักเรียน และร่วมป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุขต่างๆ ในสถานศึกษา การขับเคลื่อนโครงการคลินิก 3R โครงการห้องเรียนคุณภาพ และสร้างบรรยากาศให้ห้องเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน และน่าเชื่อถือ โรงเรียนมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและความสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต โรงเรียนได้สร้างนวัตกรรมในการบริหารงาน โดยใช้รูปแบบการบริหารงาน TTD Model ด้วยการทำงานเป็นทีม สร้างองค์กรให้มีความน่าเชื่อถือ ความไว้วางใจ การพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้เกิดคุณภาพ 4 มิติ คือ คุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู คุณภาพผู้บริหาร และคุณภาพโรงเรียน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยการจัดตั้งสภานักเรียน การสร้างเครือข่ายผู้ปกครองในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง การทำ MOU กับผู้อำนวยการสถานศึกษา หัวหน้าส่วนราชการสถานีภูธรอำเภอพลพิสัย องค์การบริหารส่วนตำบลชุมช้าง โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลชุมช้าง รวมทั้งเจ้าอาวาสวัดท่าลี่ศรีสะอาด ในโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนจัดระบบให้บริการนำเสนอผลงานกิจกรรม รางวัลต่างๆ เผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์อย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะ เพื่อให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ มีส่วนร่วมเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารการจัดการสถานศึกษา รวมทั้งการพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน สร้างและสนับสนุนชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยจัดนิเทศครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วย PLC เป็นต้น ผลที่เกิดจากการปฏิบัติงาน ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา รางวัลเกียรติบัตรโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว ประจำปี 2565 รางวัลเกียรติบัตรโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ประจำปี 2565 ผลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลเกียรติบัตรเป็นเจ้าหน้าที่ลูกเสือในตำแหน่ง ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน เกียรติบัตรกรรมการตัดสินการแข่งขันกิจกรรม การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 70 ผลที่เกิดขึ้นกับครูและบุคลากรทางการศึกษา เกียรติบัตรครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันพูดภาษาจีน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 เกียรติบัตรครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการเล่านิทาน ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน รางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันพูดภาษาจีน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการเล่านิทาน ประเภท นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70